ประวัติคติธรรม และปฏิปทาของพระญาณสิทธาจารย์ หลวงปู่ทองพูลสิริกาโมเสนอ ตอนที่ 12 เรื่องได้พบที่พึ่งทางใจหลวงปู่สีโหเขมโก หลวงปู่สีโหพร้อมคณะ ได้พักจำวัดที่วัดท่าเดือศรีคันชัยได้ไม่นานนัก ก็ก่อศรัทธาให้เกิดในพระภิกษุทองพูนเป็นอย่างยิ่ง แม้ลูกหลานว่านเครือของท่าน ตลอดจนญาติโยมเป็นจำนวนมาก ก็เกิดศรัทธาความเชื่อความเลื่อมใสไปตามกัน หลังจากนั้น ท่าน และคณะพระธุดงค์ ก็ย้ายไปอยู่ที่ป่าช้าบ้านขุนภูมิ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านเดือเท่าไหร่นัก ด้วยอจลศรัทธา ที่พระภิกษุทองพูน มีต่อหลวงปู่สีโห ท่านจึงได้ขออนุญาตพระอุปัชฌาย์สิงห์ เดินทางไปฟังธรรมหลวงปู่สีโห ที่ป่าช้าบ้านขุนภูมิแทบทุกวัน เดินไปก็เดินกลับ ในบางครั้งก็ได้ไปพัก กับหลวงปู่สีโหหลายคืนจึงกลับวัด ไม่เพียงแต่พระภิกษุทองพูนเท่านั้น ยังมีศรัทธาในธรรมของพระผู้มีพระภาคเจ้าที่หลวงปู่สีโหแสดง แม้ญาติโยมชาวบ้านเดือ บ้านขุนภูมิและบ้านใกล้เคียง แถบนั้น ต่างก็มีมือถือดอกไม้ และเครื่องสักการะ พากันหลั่งไหลไปฟังธรรม ฝึกหัดบำเพ็ญภาวนากันเป็นจำนวนมากเพราะสมัยนั้นคนยังไม่รู้จักพระธุดงค์ เนื่องจากพระสายกรรมฐานของท่านพระอาจารย์มั่นภูริทัตโต ยังมีน้อย สำหรับพระภิกษุทองพูนนั้น ท่านได้อยู่ฝึกหัดอบรม ร่วมกับคณะของหลวงปู่สีโหจนเกิดศรัทธา ความเชื่อความเลื่อมใสในหลักธรรมมากยิ่งขึ้น ต่อมาญาติโยมได้มีศรัทธาสร้างเสนาสนะชั่วคราวขึ้นถวาย และได้กราบนิมนต์หลวงปู่สีโหอยู่จำพรรษาโปรดญาติพี่น้องเป็นเวลา1 พรรษา ในพรรษานั้นพระภิกษุทองพูนถึงแม้ยังเป็นสงฆ์ฝ่ายมหานิกาย ท่านก็ได้ตัดสินใจกราบลาพระอุปัชฌาย์สิงห์เพื่อร่วมจำพรรษากับหลวงปู่สีโหและหมู่คณะพระธุดงค์ด้วย เมื่อออกพรรษาแล้ว พระภิกษุทองพูน ยิ่งมั่นใจ ในศาสนธรรมคำสอนของพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นอย่างยิ่ง จิตมุ่งตรงและเชื่อมั่นว่าได้พบกัลยาณมิตรแล้ว หากปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมรรคผลนิพพานเปิดประตูรออยู่ อยู่ที่ว่าเราจะเปิดเข้าไปหรือไม่เท่านั้น ท่านตัดสินใจว่าจะต้องเปิดเข้าไป ท่านจึงตัดสินใจเปลี่ยนนิกายใหม่เป็นฝ่ายธรรมยุตเพื่อสะดวกในการที่จะออกธุดงค์ร่วมกับหมู่คณะหลวงปู่สีโหต่อไป